สวัสดีครับ พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดปั๊มเคมีครับ Chemical Dosing Pump ที่ชาญฉลาดมากที่สุดครับ แต่ว่าแน่นอนครับภายใต้การทำงานที่ฟังก์ชันการใช้งานนะครับชาญฉลาดมากที่สุดเนี่ยแน่นอนครับถ้าผ่านการันตีจากผมปีชาราคาต้องถูกกว่าในท้องตลาดมากๆครับ วันนี้พบกับ Chemical Dosing Pump ของ SEKO ครับ ในโมเดล TEKNA นะครับ TEKNA SEKO TEKNA โมเดล ที พี จี นะครับ T Thailand P Poland G เยอรมันครับ รุ่นนี้ทำอะไรได้บ้าง พิเศษจากปั๊มทั่วไปยังไงครับนะเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ตัวนี้ตัวที่เอามาเป็นตัวอย่างวันนี้ครับ เป็น ที พี จี หกศูนย์สาม นะครับ ที พี จี มีอยู่ ห้า โมเดลนะ ก่อนที่จะไปดูว่าแต่ละโมเดลนั้นสูบจ่ายได้เท่าไหร่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำงานได้ดีกว่าปั๊มเคมีทั่วไปยังไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึง รุ่นที่ basic basic เลยนะ ก็จ่ายไฟเข้าเขาก็จะทำงานเลยนะครับ ส่วนมากปั๊มแบบ basic basic ที่ราคาไม่แพงนะครับ จ่ายไฟเข้าทำงานเลย การปรับกำลังการผลิตหรือการทำงานเนี่ยด้วยการปรับ frequency ครับ ปรับความถี่ที่หน้า display ตัวนี้ ให้ทำงานช้าหรือเร็ว ทำงานเร็วก็จะได้สูบจ่ายได้เยอะๆครับ อันนั้นคือรุ่นแบบ basic รุ่นที่พัฒนาขึ้นมาหน่อยก็นะครับ ก็จะสามารถรับฟังก์ชันที่เป็น เพาได้ เป็น dry contact ได้ แต่รุ่นนี้ครับได้ทั้งหมดเลย ตัวนี้เราจะปรับ manual บวกลบที่ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะรับสัญญาณจาก water meter ครับ มาตรน้ำต่างๆ กรณีที่ต้องการ accuracy ของการโดสสารเคมีที่แม่นยำสูงๆเนี่ย ถ้าน้ำต้นทางนะครับที่เราทีเข้าไปในเส้นท่อ feed เข้าไปในเส้นท่อนะครับ น้ำต้นทางไหลเร็ว ยกตัวอย่างถ้าเราจะเอาไป feed คลอรีนนะครับในระบบประปาก็ดีหรือสระว่ายน้ำก็ดีเนี่ย ถ้าน้ำในเส้นท่อที่มันไหลเร็วๆเนี่ยนะฮะนะครับ ถ้าเราปรับไว้คงที่เนี่ยไม่สามารถปรับ vary ได้ตามตาม flow rate ของที่น้ำของไหลเนี่ย การ control มันจะไม่ค่อยนิ่งครับ จะไม่ค่อยแม่นยำ บางทีมีขาดมีเกินมีขาดมีเกิน การเข้าสู่ set point นั้นทำได้ยาก ถ้าเป็นรุ่นที่สามารถรับสัญญาณภายนอกนะครับ external control เนี่ยนะรับสัญญาณจากภายนอกได้จาก water meter ก็ดีที่เป็นนะครับเป็นเพามาตรน้ำที่ส่งสัญญาณเพาได้ on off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  รับสัญญาณตรงนั้นได้ หรือมิเตอร์มิเตอร์น้ำมาตรน้ำเนี่ยที่ตัวที่มันละเอียดละเอียด มันสามารถส่งสัญญาณอนาล็อกที่เป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมได้นะครับปั๊มตัวนี้ทำงานได้ครับ รับได้นะรวมไปถึง controller ต่างๆ ที่สามารถส่งสัญญาณ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมได้ครับ ปั๊มตัวนี้รับได้ ตัวไหนบ้างที่ส่งสัญญาณ สี่ยี่สิบ มิลลิแอม นะครับ ก็สมมุติถ้าเราจ่ายคลอรีนใช่ไหมครับ ก็ chlorine controller มันเป็นระบบ feedback กลับมา control ปั๊มตัวนี้ สมมติว่าเราตั้งอย่างอย่างงานสระว่ายน้ำนะครับ สมมติว่าเราตั้ง chlorine controller ซึ่งอ่านเป็นค่าคลอรีนเลยนะ สมมติว่าเราอยากได้ สาม ppm เมื่อไหร่ที่เราตั้ง set point ไว้ สาม ppm เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่ามันนะครับต่ำกว่า สาม ppm ถ้าต่ำมากนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณมาป้อนมาให้ที่ปั๊มตัวนี้ให้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ ได้ละเอียดมาก ถ้าห่างใกล้ๆครับ พอมัน feed เข้าไป พอมันใกล้ถึง set point สมมติเราสมมติที่สามนะ พอมันใกล้ถึงสาม สัญญาณที่ถูกส่งมาที่ปั๊มตัวนี้ ก็จะส่งมาเป็นสัญญาณที่สั่งให้ตัวนี้ทำงานแบบช้าลง มันจะค่อนข้างละเอียด เราอยากได้ค่าที่เท่าไหร่ มันก็จะได้ใกล้เคียงกับค่านั้นมากที่สุด นี่คือความพิเศษที่เหนือกว่าปั๊มเคมีแบบธรรมดา แน่นอนครับ พวกที่ใช้ปั๊มที่ชาญฉลาดแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมครับสระว่ายน้ำทั่วไปเนี่ยมีใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ มันเก่ง มันเก่งมากๆ มันดีไหม ดีครับ เพียงแต่ว่ามันเก่งมากๆ บางทีเนี่ยราคามันสูงมาก ถึงไม่อยากลงทุน แต่วันนี้ครับ เก่งมากๆอย่างนี้ รับสัญญาณภายนอกได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ราคาไม่แพง น่าลงทุนครับ น่าใช้มาก การที่เรามีตัวเครื่องมือดีๆ เหมือนที่เรามีลูกน้องเก่งๆสักคนนึงเนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีมาก แต่เราต้องลงทุนกับมันไม่ต้องสูงเท่าไหร่ นี่เลยครับตอบโจทย์เลย อิตาลีครับ Made in Italy โมเดล TEKNA นะครับ รุ่น ที พี จี คือรุ่นที่รับสัญญาณอนาล็อก สี่สิบ มิลลิแอมป์รับสัญญาณ pulse ได้ รวมไปถึง manual ธรรมดาได้ วันนี้น่าใช้มากครับ ราคาดูหน้าเว็บไซต์ได้เลย ราคาที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ ถือว่าโชคดีมาก เมื่อก่อนครับ ถ้าเป็นปั๊มคุณภาพอย่างนี้ครับ ต้องมี สี่ห้าหมื่นขึ้นไปครับ สมัยที่ผมยังวิ่งเข้างาน Factory งานโรงงานอยู่ ต้องอย่างนี้เลยครับ คุณภาพแบบนี้ต้องราคา สี่ห้าหมื่น วันนี้ครับหมื่นต้นๆ พี่น้องในวงการสระว่ายน้ำของเรา หรือ Water Treatment ทั่วไปครับ โชคดีมากครับที่ได้ใช้วันนี้ ในตอนนี้ผมเป็นตอนแรกครับ EP หนึ่ง แนะนำให้รู้จักกับ TEKNA ปั๊มที่เป็นปั๊มชาญฉลาดครับ ที พี จี Model เนี่ย รับสัญญาณนะสี่สิบมิลลิแอมป์ได้ รับสัญญาณได้หลากหลายมาก ทำงานได้ละเอียดนั่นเอง ทำงานได้เก่งๆแบบอย่างนี้ นอกเหนือจากเก่งกว่าปั๊มทั่วไปแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ราคาถูกกว่าคู่แข่งทั่วไปเลยในท้องตลาด นอกจากราคาถูกกว่าแล้วเนี่ย material ที่เอามาทำนะครับ เป็นหัวปั๊มเนี่ย head ปั๊มเนี่ย เป็น PVDF ครับ คือทนการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดีมากที่สุด สุดยอดมาก บางยี่ห้อครับ ชาญฉลาดแบบอย่างนี้ แต่หัวปั๊มไม่ได้ดีแบบอย่างนี้ เป็นหัวปั๊มเป็น พี พี ก็ไม่ทนการกัดกร่อนเท่านี้ครับ อันนี้สุดยอดเลยเป็น PVDF ผลิตอิตาลี มาตรฐานเชื่อถือได้เลยนะครับ สุดยอดมาก และที่สำคัญครับที่เหนือไปจากยี่ห้ออื่น อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีหลาย range มากเลย ตั้งแต่รุ่นรุ่นเล็กสุดครับ ที พี จี ห้าร้อย รุ่น ห้าร้อย คือรุ่นเล็กสุดนะครับ ราคาก็จะเบากว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ flow rate ตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อชั่วโมงครับ คือ flow rate ไม่มากสำหรับงานที่ต้องการ feed เข้าไปละเอียดละเอียดครับ ค่าสารเคมีนั้นมีความเข้มข้นสูง ไม่ต้องการจ่ายเคมีเข้าไปเยอะ เลือกใช้รุ่นนี้ รุ่น ห้าร้อย นะครับ ที พี จี ห้าร้อย ศูนย์จุดสี่ ลิตร ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อชั่วโมง pressure ได้เท่าไหร่ ได้ หก บาร์จนถึง ยี่สิบ บาร์ครับ ได้ pressure สูงนะรุ่นนี้ รุ่นถัดไปเป็นรุ่น หกร้อย ที พี จี หกร้อย นะครับ flow rate ตั้งแต่ สองจุดห้า ลิตร ถึง เจ็ด ลิตรต่อชั่วโมง คืองานที่ต้องการจ่ายเคมีของลูกค้าที่ต้องการให้ feed เข้าไปเนี่ย สองจุดห้า ลิตร ถึง เจ็ด ลิตรต่อชั่วโมง ถ้าอยู่ใน range นี้ใช้รุ่นนี้ pressure ที่ทำได้ถ้าเป็นรุ่น หกร้อย นะครับ ก็คือ แปดถึงยี่สิบ บาร์นะ pressure ก็ยังได้สูงอยู่ แต่ flow rate ขยับขึ้นมาจากรุ่น ห้าร้อย ถัดไปครับ ที พี จี หกศูนย์สาม ซึ่งเป็นรุ่นโมเดลเดียวกันกับตัวโชว์นี้เลยนะครับ ที่ร่วมรายการวันนี้ flow rate ครับ สี่ถึงแปด ลิตรต่อชั่วโมง flow rate กลางๆแบบอย่างนี้ครับ pressure ได้เท่าไหร่ สองถึงสิบสอง บาร์ ที่ข้างตัวปั๊มเนี่ยก็จะมีเทียบให้เลยว่า pressure เท่านี้นะครับ สามารถทำ flow rate ได้เท่าไหร่ โมเดลถัดไปใหญ่ขึ้นครับ ราคาสูงขึ้นนิดนึงนิดนึงครับ ถัดถัดกันไปนิดเดียวนะครับ รุ่น แปดร้อย flow rate ที่ทำงานได้ก็ เจ็ดถึงสิบแปด ลิตรต่อชั่วโมง pressure ของรุ่น แปดร้อย ครับ หนึ่งถึงสิบหก บาร์ รุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นใหญ่สุดนะครับ ได้ flow rate เยอะมากเลยตัวรุ่นนี้นะสำหรับใครที่ต้องการงานที่จ่ายเคมีเยอะๆนะ รุ่นนี้เหมาะเนี่ยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะรุ่นนี้รุ่นใหญ่สุด ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมง ปกติถ้าปั๊มที่สามารถจ่ายได้ หนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมงต้องเป็นปั๊มขนาดใหญ่นะฮะ อันนี้รุ่นเล็กๆแบบนี้ครับ จ่ายได้ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมง pressure ของรุ่นใหญ่สุดครับ ศูนย์ถึงห้า บาร์ ได้ pressure หน่อยอนิดหน่อยครับ แต่ว่าถ้าสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับสระว่ายน้ำแข่งขันใหญ่ๆเนี่ย รุ่นนี้ก็ใช้ได้นะ pressure มามันได้ถึง ห้า บาร์นะครับ ศูนย์ถึงห้า บาร์นะก็ใช้ได้ มี ห้า รุ่นด้วยกันครับของ ที พี จี วันนี้แนะนำครับตอนที่ หนึ่ง EP หนึ่ง Seko Pump TEKNA TPG ปั๊มเคมีที่ชาญฉลาดมากที่สุดในราคาย่อมเยาครับ วันนี้ผมดีชาต้องจากลาไปก่อนครับ ฝากติดตาม EP สอง ในการ test ใช้งานจริงของ TEKNA นะครับ SEKO ปั๊มรุ่นนี้ครับ ที พี จี วันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ